มึงจะอยู่ทำไมแล้วมึงก็ต้องไปหาผัวใหม่สิ เราไม่เคยมีเพลงยอดวิวพุ่งขนาดนี้เลย ใช่ก็เป็นสัญญาใจกับทางค่าย ตอนนี้ที่ดูนะคะก็ประมาณยี่สิบสี่ล้าน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอ้โฮ เรียกได้ว่ามันพุ่งทะยานต่อเนื่องเลยไหมคะ ยอดที่ออกมา
ต่อเนื่องเลยค่ะ เรื่อยๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะก็ขึ้นวันละสองล้านเลย
ใช่
อืม โอ้โฮ
ก็ถือว่าเยอะนะคะเพราะว่าด้วยความที่ว่าเป็น moment แรกอะค่ะด้วยความที่แบบเราไม่เคยมีเพลงยอดวิวพุ่งขนาดนี้เลยมันก็เป็นความรู้สึกแรก
ตอนนี้สัญญาเป็นยังไงบ้างคะ ยังเป็นสัญญาใจกับทางค่ายอยู่หรือเปล่า?
ใช่ก็เป็นสัญญาใจกับทางค่ายจนกว่าจะไม่มีแรงทำเลยค่ะเพราะ
ใช่ค่ะ
เออ
ว่าเราก็จะไม่ทำกันที่เขียนใบสัญญาขึ้นมาเพราะว่าเราก็จะอยู่ด้วยกันวัดใจกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
มีใครแบบทาบทามเราบ้างไหม?
ก็มีมีมาบ้างค่ะแต่ว่าเราก็ได้ปฏิเสธไปเพราะว่าเราคุยกับพี่นิกว่าเราจะไม่ไปไหนนะ
เออ
เราก็ไม่ไปจริงๆค่ะแล้วก็ปฏิเสธค่ายค่ายใหญ่ไป
ค่ะ พี่นิกว่ายังไงบ้างคะ ในฐานะแบบว่าโปรดิวเซอร์ด้วยเนาะ
อันที่พูดเป็นภาษาอีสานนะคะ
ค่ะ
ถ้าพวกโตอยากไปพวกโตก็ไปเด้อไอ้ก็บ่ได้ห้ามแต่ก็เหมือนแบบถ้าถ้าพวกหนูอยากไปก็ไปนะพี่ไม่ได้ห้ามเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราอยู่ด้วยกันอ่ะเราอยู่ด้วยกันด้วย
เออ เออ
ค่ะ
ใจ
เออ
เราไม่ได้มีสัญญาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ถึงตอนนี้ก็กระแสตอบรับดีขึ้นมากแล้ว ยังมีกระแสลบมาถึงเราอีกไหมคะ?
ก็มีมาเรื่อยๆค่ะ
มีค่ะ
มันก็มาพร้อมๆกัน แต่ด้วยความที่ว่าเราก็ไม่พยายามที่จะไม่ไม่อ่านพวกกระแสลบอะค่ะเราก็จะอ่านแต่กระแสที่จะมันมันเป็นบวกสำหรับเราเนาะเราจะได้มีกำลังใจ
อืม เออ
ถ้าสมมุติเราไปอ่านกระแสลบแล้วมันก็อาจจะไม่มีกำลังใจเราก็อาจจะไม่มีแรงทำเพลงต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็พยายามที่จะเลี่ยงออกไป
อืม เคยโดนด่าแรงสุดว่าอะไรบ้างคะ แต่ละคนทั้งพรทั้งเนยเลย
ก็เพลงนี้ที่โดนด่าแรงสุดก็คือแบบมึงจะอยู่ทำไม
<chuckles> เออ
แล้วมึงก็ต้องไปหาผัวใหม่สิอะไรประมาณ
เออหลายคนเขาอินเนาะ
อืม
เออ
ค่ะใช่ค่ะ อินมากโดยเฉพาะเมียน้อยค่ะ คือเมียน้อยคือโดนด่ามากเลย เมียน้อยน่าตบมากเลย
เออ ๆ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 
เพลงนี้ที่แรงสุดแล้วเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราปล่อยเพลงออกมาก็จะมีเหมือนกระแสเหมือนเทียบเทียบกันนะคะเหมือนแบบไม่ได้แรงมากไม่ได้ไม่ได้ที่จะแบบต่ำมากอะไรเงี้ยมันก็เป็นกระแสที่จะเทียบเทียบกัน
เออ เออ หลายคนเอาเราไปเปรียบเทียบกับพี่นิว พี่จิ๋วในเวอร์ชันของลูกทุ่งอีก รู้สึกยังไงบ้าง?
เราไม่กล้าเทียบกับพี่นิวจิ๋วเลยเนาะน้องเนยเนาะเราเราอาจจะเทียบเป็นพี่นิวนิวจิ๋วดีกว่า
ใช่ค่ะเราไม่กล้าเทียบ จิ๋ว
<laughs> เออ ลก็คือเราก็มีสไตล์ของเรา
ก็ มีบ้างค่ะที่เขาก็มีบ้างค่ะที่เขาบอกว่าอย่าไปเทียบเลยนิวจิ๋วอะก็คือเทียบไม่ติดแล้วก็โอเค
เออๆ
ใช่
ๆ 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 ๆ
คิดนะว่าอุ๊ยทำไมพูดแรง
ด้วยความที่ว่าเราก็ไม่กล้าเทียบหรอกค่ะเพราะว่าพี่นิวพี่จิ๋วอะเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ด้วยความที่เป็น่เป็นลูก
ใช่ค่ะ ใช
อืม
ทุ่งอะเนาะ
ในวงการบันเทิงเนี่ย เราทั้ง สอง คนอยากทำอะไรบ้างไหม นอกจากร้องเพลงแล้ว มีแบบมี มีคุยกันบ้างไหมว่า เฮ้ย อยากทำอย่างอื่นบ้างไหมในวงการ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยากทำหน้าค่ะตอนนี้อยากทำหน้า
อืม <chuckles> อ่ะไหนไหนพูดอยากทำหน้าแล้วอยากทำอะไรอ่ะอยากทำหน้าอยากทำอะไร
ตอนนี้หนูก็อยากทำผิวมากกว่าให้มันดูแบบ
เออ
เนียนเหมือนดาราคนอื่นนะเนาะตอนนี้ก็
เออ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 เราเป็นศิลปินแล้วอะเนาะเราก็ต้องมีออเรื่องออร่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเหมือนแบบ ใช่แต่ว่าก็ทำผิวมาก็เหมือนเดิมอะค่ะเราก็ต้องทำงานตากแดดเหมือน
เออ
ใช่ค่ะเราก็
เดิมค่ะ
เออ
เป็นเด็กบ้านๆเหมือนเดิม
เนยอยากทำไหมคะอยากทำตามพี่พรไหมคะเนย
เอ่อส่วนตัวหนูแล้วนะคะหนูเนี่ยหนูอยากทำจมูกค่ะแต่ว่าอายุหนูแค่สิบเจ็ดมันก็
เออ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  อืมอืมรอโตอีกนิดก็นิดนึง
อาจจะยังทำไม่ได้
ก็อยากฝากทุกคนนะคะฟังผลงานเพลงรักคนมีสองคนนะคะก็อยากฝากให้ทุกคนนะคะติดตามทางแฟนเพจ Facebook หรือว่าแฟนอา YouTube หรือว่าเป็นที่ ของน้องเนย ภัสวรรณของน้องพร จันทพรแล้วก็ของค่ายพอดีม่วนนะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะเข้ามาติดตามเราแล้วก็ฝากเพลงรักคนมีสองคนไว้ในใจของทุกคนด้วยแล้วกันนะคะฝากทุกคนเข้ามากดให้กำลังใจบ่อยๆนะคะเพราะเราจะได้แบบกำลังใจเพลงใหม่มาเรื่อยๆนะคะตอนนี้เราก็ขออนุญาตฝากผลงานเพลงใหม่ที่เรากำลังจะทำขึ้นมาก็คือที่นักร้องผู้ชายเข้ามาร่วมด้วยนะคะเป็นเป็นเพลงเป็นเพลงสามคนละกันแบบเหมือน
ค่ะ อ่า
ค่ะ
เหมือนความรักของสามคนที่ไม่ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่อะไรเงี้ยเป็นคำร้องขอของผู้ชายแล้วก็อยากฝากเพลงนี้ด้วยค่ะก็อยากฝากวันที่สิบกันยายนนี้นะ
ใช่ กันยา
ค่ะ
ก็อยากฝากทุกคนนะคะเข้ามาชมไลฟ์สดสตรีมมิ่งกลุ่มปิดนะคะก็ถ้าใครอยากซื้อบัตรก็ทักเฟซพี่นิกเซเลปี้หรือว่าก็พ่อเปิ้ลนาแกหรือว่าจะเป็น
อ่า
Facebook น้องพรน้องเนยก็ได้เข้ามาขอติดต่อซื้อบัตร
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ราคาบัตรของพวกเรานะคะคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะแน่นอนค่ะไม่แพงแน่นอนไม่ถึงร้อยบาทราคาบัตรแค่เก้าสิบเก้าบาทแค่นั้นค่ะ
ค่ะ โอ้โหถูกมาก
ก็ในในไลฟ์สดก็จะมีพี่เมจิราพรแม่ลำไพแสงทองพี่จุ๊บแจงเจนจิราน้องเนย ภัสวรรณ
ๆค่ะ
พี่ขวัญพัชรีน้องพรชนพรพี่วงชนะการพี่ลูกเต้าสังนรินทร์โอ้เยอะมากเลยค่ะ
ใช่
อ่า
ศิลปิน
ค่ะ
เรียกได้ว่าเต็ม
เยอะมากในค่าย
ครบค่ะครบแน่นอน
อิ่มแน่นอนเนาะ
ค่ะเต็มอิ่มสามสามชั่วโมงตั้งแต่หนึ่งทุ่ม
โอ้ โอ้โห
ใช่
จนถึงสี่ทุ่ม
โอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณน้องเนยน้องพรที่มาคุยกับคมชัดลึกมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณนะคะขอบ
ะ
ะ
คุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ